ความยาวก็ สามนิ้วนะครับสามนิ้ว แรงดีมากมาเจอกับช่องตะวันฉาย FC นะครับวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำไอ้ บล็อกนะครับตัวนี้เป็นบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายนะครับไร้สายไร้แปลงถ่านของ OSUKA นะครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีญี่ปุ่นนะครับ OSID ขีดห้าสองศูนย์นะครับแล้วก็บอกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะครับ ครับทีนี้เรามาดูฟังก์ชันที่เขาให้มานะครับ คุณสมบัติต่างๆนะครับก็หัวจับดอกนะครับหัวจับดอกตัวนี้ ก็จะเป็นขนาดสี่หุนนะครับหรือว่าหนึ่งทับสองนิ้วนะครับ แรงบิดสี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับรอบหมุนแล้วก็ แรงกระแทกนะครับจังหวะกระแทกก็คือ สามพันสองร้อย สองร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ก็มีระบบระบบขันน็อตในที่สูงนะครับคือขันขันแล้วน็อตมันไม่ตกนะครับป้องกันน็อตหัวขาดแล้วก็ความเร็วสองระดับนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่สองก้อนไฟ แอล อี ดี ในตัวนะครับแล้วก็เป็นสว่านบล็อกแบตเตอรี่ในในตัวเดียวนะครับคือสามารถ ใช้เจาะได้นะครับใช้เจาะแล้วก็ใช้ขันสกรูอะไรได้หมดตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น จะเป็นโฉมใหม่นะครับโฉมใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับจะมีการรับประกันหกเดือนนะครับคือวิธีใช้รับประกันเราก็สามารถสแกน ตัว คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับหรือไม่ก็เบอร์โทรนี้แล้วก็ รับประกันมีแน่นอนตอนนี้ครับหกเดือนนะครับมีอะไรเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เราดู ข้างในกันครับ ครับตัวนี้ก็จะมีกล่องนะครับแบบกล่องเครื่องมือรุ่นใหม่นะครับสามารถใส่ พวกน็อตพวกสกรูอะไรได้นะครับตรงนี้ ครับก็ใส่แบบนี้ได้เลย ก็เป็นกล่องที่ว่า สวยงามนะครับคือเป็นเป็นเป็นโฉมใหม่นะครับโฉมใหม่ที่เขาบอกไว้ ครับข้างในก็มี คู่มือตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็มีตัวเครื่องหนึ่งตัว แบตเตอรี่สองก้อนนะครับที่ให้มาแล้วก็ แท่นชาร์จครับแท่นชาร์จตัวนี้คือไม่ต้องกลัวว่าเราใช้งานแล้วชาร์จแบตเต็มแล้วมันจะจะเสียหายอะไรครับคือตัวนี้มันสามารถตัดได้นะครับพอมันเต็มก็มันจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติของมันนะครับ ตัวนี้แล้วตัวนี้ก็เป็นสายนะครับสายแบบเรา จะใช้ใช้สบายแบบ ไปทำงานที่สูงหรือที่ยากๆก็ใช้สายนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นลูกบล็อกนะครับลูกบล็อกก็ให้มาเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นลูกบล็อกอย่างดีใช้ได้เลยครับแล้วก็มี O-ring สำหรับล็อกตัวนี้ก็มีสลักตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวต่อนะครับหัวต่อสำหรับหัวต่อสำหรับใช้กับสว่านนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้ต่อเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกลียวอยู่ครับก็หมุนเกลียวเข้าไปตัวนี้ แล้วก็ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ เขาจะให้มาแล้วก็หมุนเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในหมุนไปซ้ายแบบนี้ครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ ครับพอตึงมือก็ได้แล้วนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นจำปาสำหรับขันหัวนี้นะครับ สำหรับขันหัวจับต่อสว่าน ดูแบตเตอรี่ก่อนนะครับตัวนี้แบตเตอรี่ขนาด สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์ทำมาสวยสวยมากเลยครับ แล้วก็เขาเขียนว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะครับแต่ว่าน่าจะประมาณสักยี่สิบโวลต์หรือยี่สิบ ยี่สิบสองโวลต์ประมาณนี้ครับ ครับเรามาดูตัวเครื่องว่า เขาบอกว่าตัวเครื่องเป็นโฉมใหม่นะครับความเป็นโฉมใหม่แบบไหนนะครับเรามามาดูกันตัวเครื่อง มีลักษณะที่ไม่เหมือนกับตัวรุ่นเก่านะครับเพราะตัวนี้ก็จะมีแบบ ลวดลายสวยแล้วก็ดูกระทัดรัดนะครับดูแข็งแรงนะครับแล้วก็จะมีตัว สำหรับเก็บดอกสว่านหรือว่าเก็บหัวสกหัวไขควงแบบนี้มากับเครื่องให้เรานะครับสามารถใช้งานได้อย่างอย่างสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็เขาจะเพิ่ม แรงบิดนะครับเพิ่มแรงแรงบิดมาให้นะครับตามที่เขาแจ้งมาแล้วก็ไอ้พวก แผงวงจรนะครับแผงวงจรของเครื่องจะเป็นแผงวงจรใหม่นะครับแผงวงจรรุ่นใหม่แล้วนะครับก็จะผลิต ในบริษัทเดียวกับที่ผลิต Total นะครับตัวนี้ครับเป็นตัวรุ่นใหม่ จากปีที่จากจากปีที่แล้วนะครับตัวนี้มีสายนะครับมีสายคล้องมือ กันมันมันร่วงอะไรประมาณนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี แบบดวงใหญ่ นะครับแล้วก็จะมีสวิตช์สวิตช์ก็จะมี เดินหน้ากับถอยหลังแล้วก็จะมี safety lock ก็จะเป็นสวิตช์แบบ action นะครับสามารถกดเร่งความเร็วแล้วก็เอาเบาไว้มันช้าได้นะครับแบบสว่านทั่วไปนะครับ ก็ลองลองดูแบบนี้ เป็นแบบนี้ครับก็จะดูสถานะแบตเตอรี่ได้นะครับก็จะมีอยู่สามขีดนะครับ แล้วก็จะมีระบบป้องกันหัวน็อตขาดก็จะมีมันมันสามารถปรับรอบเร็วรอบช้าได้ มันจะมี max ขึ้นไปตัวนี้รอบเร็ว นะครับถ้าไปที่ min นี่ก็จะช้าลง นะครับ ตัวนี้ครับทีนี้เรามาดูหัวนี้นะครับฟังก์ชันการใช้ใช้สกรูใช้ไขควง ขันสกรู ตัวนี้ก็จะมีมาให้เลยนะครับจะมีเป็นรูแบบนี้มาให้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถใส่เข้าไปเลยไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ต่อตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ใส่ได้หมดไขควงขนาดนี้ ครับลองลองขันดูนี่ก็เป็นไม้ครับไม้ที่ว่าเนื้อแข็งพอใช้ได้เลยครับ ความหนาของไม้ก็ประมาณสัก เกือบเกือบสามนิ้วครับเจ็ดเซนครับเจ็ดเซนเดี๋ยวผมจะลองยิงด้วยสกรู ก็ลองเป็นหนึ่งนิ้วแล้วกันนะครับ คือขันไม้เนื้อแข็งมันนี่สบายเลยครับ การขันน็อตหรือว่าขันสกรูพวกนี้ง่ายสะดวกนะครับเดี๋ยวเราลองเราลองมาใส่หัวสว่านดูนะครับหัวสว่านที่เขาให้มา เขาก็มีรูให้นะครับสำหรับล็อก ครับก็ใส่แบบนี้เลย ก็ดอกสว่านมาใส่เลย ครับก็ล็อกแบบนี้ครับก็สามารถใช้งานได้เลย นะครับเดี๋ยวลองเจาะดูสักนิด โอเคครับเรามาลองเจาะดูสักนิด ก็มันเจาะได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีระบบกระแทกอยู่ข้างในนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่า เจาะได้แก้แก้ขัดได้คือเราอย่าใช้แบบเอาจริงเอาจังแล้วก็ดอกเล็กๆก็คิดว่าน่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับกับดอกสว่านเล็กๆครับตัวนี้ ทางที่ดีก็คือเราใช้ ไอ้พวกที่เป็นสว่านโดยโดยตรงนะครับในการเจาะครับไอ้ตัวนี้ไว้เวลายามจำเป็นขัดขัดสนก็เอาได้อยู่ เพราะมันจะเป็นระบบกระแทกตัวนี้นะครับนะครับตัวนี้เป็นลูกบล็อกที่เขาให้มา วันนี้ก็ใช้วิธีการใส่ก็จะให้มาสามอย่างนะครับลูกบล็อกแล้วก็โอริงแล้วก็สลักมัน ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ก็ใส่ยางไปก่อน ใส่โอริงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้รูนี้มันตรงกับกับรูที่หัว แล้วก็ใส่สลักเข้าไปนะครับที่เขาให้เราใส่สลักเข้าไปก็คือตอนที่เราถอดถอดน็อตครับ ถ้าเราไม่ใส่สลักนี้ไปตัวนี้มันจะหลุดออกมา ครับสลักนี่ก็คือกันไว้นะครับ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ก็สว่างดีนะครับตัวนี้ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ช่องระบายลมนะครับระบายอากาศต่างๆนะครับก็ทำมาดีครับ วัสดุดีนะครับเนื้อเนื้องานดี สวยงามด้วยครับสวยงามกว่ารุ่นเก่านะครับ ก็กล่องอะไรพวกนี้ก็ สำหรับแพ็คก็คือใส่มาดีครับทำเป็นช่องแต่ละช่องสามารถ ใส่อะไรได้ตามสะดวกนะครับทำมาดี ตัวนี้น้ำหนักเครื่องก็รวมทั้งแบตเตอรี่ก็ประมาณหนึ่งกิโลหกขีดนะครับไม่ถึงสองกิโล ก็มันสะดวกกว่าไอ้พวกบล็อกลมนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไม่ต้องใช้สาย ไม่ต้องลากสายลมอยู่นะครับทีนี้เราไปดูการถอดนะครับจะไปลองถอดล้อดูนะครับเปลี่ยนเป็นบล็อกตัวนี้ครับเพราะว่าอันนี้เขาให้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับของผมใส่ไม่ได้ ก็เป็นบล็อกราคาถูกที่ซื้อตาม ในเฟซต่างๆครับก็ลองลองใช้ดู โอเคครับ ก็ลองถอดดู ไม่ออกครับตัวนี้ เราดูอีกตัวครับ ครับตัวนี้ก็ออกครับ ของผมนี่เขาขันล้อมาตอนที่เปลี่ยนยางก็ประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับ ก็ตอนนั้นรู้สึกว่าเขาขันแบบไม่ใช่เจปอนนะครับเขาขันอัดเข้าไปนะครับ แต่แรงกระแทกมันกระแทกแรงมากครับตัวนี้ คิดว่าถ้าถ้าว่าขันปกติใช้ปอน ตามมานั้นคิดว่าน่าจะออกนะครับลองขันเข้าไป ครับก็ลองตัวนี้ครับออกไหม ครับก็ออกครับตัวนี้ ก็ขันเข้าไปครับ ครับก็อีกตัวหนึ่งว่าออกไหมครับ ครับก็ออกสองตัวนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ ที่ช่างขันไปก็คือไม่ได้ใช้ปอนปกตินะครับขันอัดเข้าไป ก็เลยไม่ออกนะครับตัวนี้ นะครับก็ขันไปเยอะนะครับพยายามให้มันออกครับก็เครื่องก็ รู้สึกอุ่นๆนิดๆนะครับอุ่นๆนิด แต่ตัวบล็อกนี่ร้อนนะครับตัวบล็อกนี่ร้อนไปเลย เพราะว่า ครับตัวบล็อกนี่ร้อนไปเลยเพราะว่ามันกระแทกเยอะ แต่ว่ามันสะดวกนะครับสำหรับคนที่เป็นเป็นช่างพวกขันน็อตพวกอะไรต่างๆพวกนี้ที่ต้องใช้แบบขันน็อตอยู่บ่อยๆว่าขันสกรูอะไรบ่อยๆนะครับคือตัวนี้มันสะดวกคุ้มค่าเลยครับราคาก็ไม่เยอะนะครับแล้วก็มันกระทัดรัดนะครับ จะพาไปที่สูงจะพาไปไหนได้หมดนะครับตัวนี้สะดวกนะครับเป็นโฉมใหม่ครับที่แน่ๆคือมันสวยงาม สวยงามแล้วก็น้ำหนักพอประมาณนะครับ นะครับก็ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็แรงกระแทกก็ศูนย์ถึง สามพันสองร้อย ครั้งนะครับต่อนาที แล้วก็ให้กล่องแถมมาแบตเตอรี่สองก้อนก็เหลือเฟือนะครับคุ้มค่ามหาศาลนะครับกับที่ชาร์จแบต แล้วก็กล่อง กล่องสวยอย่างที่บอกก็คือเป็นกล่องรุ่นใหม่เก็บเครื่องมือได้นะครับ ไปไหนมาไหนก็คือพกหิ้วไปสะดวกเลยครับ แนะนำสักตัวหนึ่งตัวนี้นะครับไว้ใช้ที่บ้านที่ร้านที่อู่อะไรนะครับคือสะดวกมอเตอร์ไซค์นี่คือแกะได้หมดแน่นอนเดี๋ยวลองแกะมอเตอร์ไซค์ให้ดู ตัวนี้เป็นน็อตล้อหน้าของ Honda Click นะครับตัวนี้ใช้เบอร์ยี่สิบเอ็ดเฮ้ยเบอร์สิบเก้าครับตัวนี้ ครับแกะสบายเลยครับแต่ว่าหวังต้องหมุนตาม ครับก็ออกสบายๆเลยครับ นะครับใครที่ต้องใช้งานนะครับใช้งานเกี่ยวกับขันสกรูนะครับขันสกรูหรือว่าขันพวกน็อตต่างๆในวันวันหนึ่งนะครับ คือแนะนำตัวนี้ได้เลยนะครับเอาไว้ใช้งานได้เลยครับ นะครับสวยงามกระทัดรัดโฉมใหม่ครับดีกว่าเก่าแน่นอน นะครับเดี๋ยว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับผู้ต้องการสั่งซื้อนะครับผ่านทางลิงก์เลยก็จะได้สินค้าที่อาจจะมีคุณภาพกว่านะครับแน่นอนครับไม่ต้องกลัวมีปัญหาครับก็รับประกันได้แน่นอนเลยตัวนี้นะครับก็ของ OSUKA นะครับนำเข้าโดยบริษัท iMac Power Tool นะครับตัวนี้ ก็คุณภาพเชื่อถือได้นะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ กับบล็อกไร้สายนะครับ ใช้ได้ทั้งสว่านทั้งบล็อก OSUKA นะครับ เป็นบล็อกไฟฟ้าไร้สาย นะครับ สวัสดีครับก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ